สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ผม Sanga Khonkaen EP นี้ผมจะมา แนะนำชี้ตำหนิเหรียญป.มาลากุล 2492 ครับ เหรียญนี้ พบเจอ มีเนื้อ เงินกับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้ออื่นผมยังไม่เคยเจอเลยฮะ แล้วก็จะมีอยู่2บล็อก คือบล็อกนี้คือ สังกติเรียบ นะครับผมให้ดูนะครับ บล็อกนี้สังกติเรียบเห็นนะครับเพื่อนๆ สังกติเรียบนะครับ เป็นเส้นตรงหมดเลย บล็อกนี้จะเส้นขนแมวจะเยอะหน่อย แต่ว่าคงปั๊มแรกๆนะครับเส้นขนแมวในซอกนะครับเห็นนะเพื่อนๆดูนะครับ ครับ แล้วก็เส้นขนแมวแถว ไหล่ข้างหูนะจะเยอะ นะครับ นี่ฮะ นะสะกิดเรียบนะครับนี่ฮะเส้นขนแมว จะเยอะ ลงกล้องจะเห็นนะครับ เพราะบางๆจะเห็น เพราะเส้นนี้บางมากพอปั๊มไปเรื่อยๆเส้นนี้ก็จะหาย นี่ฮะเส้นขนแมว นะครับเส้นสายคม นะครับ นี่ฮะเป็นเส้น จะมาซูมให้ดูครับนี่ นะครับ จะเหลือบให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เส้นขนแมวที่ไหล่นะครับวิ่งขึ้นมานะครับ ถ้าลงกล้องจะเห็นชัดเลยนะฮะ บางๆบางๆมากอันนี้คือบล็อก สังกติเรียบนะครับ นะครับส่วนที่อื่นเหมือนกันเลยครับ นะฮะเส้นขนแมวในซอก เพื่อนดูนะครับ นี่เห็นชัด นี่ต้องเหลือบๆก็จะเห็นนะฮะ เดี๋ยวผมเอาอีกเหรียญหนึ่งให้ดูอีกบล็อกหนึ่ง จะมีสังกติเรียบกับสังกติ เม็ดนะครับเดี๋ยวโอเค นี่เลย นี่นะครับ พอปั๊มไม่เรื่อยผมสันนิษฐานนะฮะดู มันจะ เริ่มแตกนะฮะเป็นเม็ดๆขึ้นมาเลยครับ นะฮะ นี่คือตำหนิด้านหน้ามันจะมี2บล็อกเรียบกับ เป็นเม็ด ส่วนเป็นเม็ดนี่ที่ผมส่องดูนะครับ รายละเอียด ข้างหูที่ผมบอกจะไม่มีเส้นขนแมวเลย ต้องฝั่งนะครับจะไม่มี คงจะปั๊มไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะ ตันไปเรื่อยนะฮะนี่ฮะเส้นขนแมวเห็นไหมครับ เนี่ยครับนี่ฮะเห็นนะครับ สังกตินะครับ แล้วเพื่อนๆดูตรงนี้นี่ฮะสังกติซ้อนนะครับ เห็นไหมครับซ้อนเป็นสองขยักเลย แล้วส่วนองค์สวยๆนะครับ เพื่อนๆดู จะมีรอยปาดที่หน้าอกนะครับด้านขวาของ พระพุทธนะครับ ถ้าเหรียญสึก ตรงนี้ส่วนที่นูนมันก็จะไม่เห็นนี่ครับถ้าเหรียญสวยจะเห็น นะครับ นี่ฮะ สองบล็อกนี้เป็นบล็อกเดียวกัน นะครับ บล็อกเดียวกัน ดูได้เลยนะครับ นี่ฮะ สังกติซ้อน นะครับเห็นซ้อนนะครับ เส้นขนแมว ดูนะครับ ก็จะเห็น ในนี้มันเป็น สีมันไม่เอื้ออำนวยให้เห็น นะฮะ แล้วหน้าอกเห็นไหมครับ จะมีรอยปาดเห็นไหมเพื่อนๆนี่ โอ้ยสวยจะเห็นนะครับ นั่นแหละฮะ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ก็จะมีสองแม่พิมพ์ นะครับ ส่วนหูต้องเรียบร้อยห้ามซ้อนนะครับด้านหน้านะครับ หูเหรียญจะใหญ่กว้างนะครับ กว้างกว่าปกติใหญ่ จากที่เพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมาดูเลยนะครับทวนเลยครับด้านหน้า เพื่อนๆหยิบมาดูเสร็จ เหรียญหูเหรียญจะ ใหญ่ ห้ามไม่ซ้อนเด็ดขาดแล้วจะแอนแอนหน่อยนะครับเพราะเหรียญเนื้อจะน้อยแล้วก็รูใหญ่พอปั๊มเสร็จมันจะแอนนะแอนแอนหน่อยนึงสังเกตเห็นเลยไหมเพื่อนๆนะครับ ดูหู ไม่ซ้อนนี่แอนแล้วก็นี่ฮะขนแมวถ้าเป็นสังกติตรงนะครับขนแมวจะพืชเลยครับบางๆเลยนะ ครับแล้วก็ตรงนี้ซ้อนนะครับ สังกติซ้อนแล้วก็หน้าอกถ้าสวยก็จะเห็นรอยปาด เส้นขนแมวนะครับผมในช่อง นี่ฮะสังเกตก็แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะแยะครับนะครับ แล้วผมจะเอามาดูข้างด้านหลังต่อมา เพื่อนๆหยิบหลังขึ้นมานะครับ ดูเลยนะฮะ เหรียญ นะครับต้องมีปิ้นนิดๆไม่ปิ้นเยอะนะฮะ เนื้อปิ้นจะไม่เยอะนะครับเหรียญนี้ ครับแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ ของเก๊ก็มีครับบังคับพิมพ์มีในหมด แต่ดูอย่างที่บอกฮะหน้าดูตะกี้และบันหลังทีนี้มันรายละเอียดหลัง ที่ชัดเจน เหมือนกันนะครับจะ บล็อกนั้นหรือบล็อกสังกติตรงหรือเนี่ยเพื่อนๆหยิบมาดูเลยนะครับ ดูนะฮะ แถวนี้ ขนแมวขวางนะครับ ขนแมวขวาง ฮะ เพื่อนๆดูแมวขวาง ส่วน ใต้ทอทหารที่ลึกลงมาจะ ตั้งนะครับเห็นนะครับ ตั้งศาสตร์ลงมาเลยฮะเต็มไปหมดเลย ผมเลื่อนให้เพื่อนๆดูเห็นเนี่ยตั้งศาสตร์ลงมาเลย นะครับ พอมาถึงแถวนี่นะฮะ นอหนูจะมีจุดไข่ปลาเม็ดหนึ่ง นะครับนี่เห็นไหม เห็นจุดหนึ่ง พอใต้สกุลนะครับเพื่อนๆหยิบขึ้นมา เส้นขนแมวใต้คำว่าสกุลแถบตัว V เนี่ยก็จะเป็นศาสตร์ตามขอบตัวนี้เลย เดี๋ยวผมก็ค่อยเลื่อนให้ดูจะเห็น เอาเหรียญนี้จะเห็นชัด อันนี้คือเหรียญ สังกติเม็ดนะครับเห็นไหมเส้นจะสาดตรงเลยนะครับเพื่อนๆตรงเลย พอถึงนี่มา ตึงตึงตึงเห็นนะครับนี่ชัดนะครับ นี่ขวางมาทางตามนี้เลย ปาดไปทางนี้แล้วก็ทางสกลก็ปาดมาทางนี้นะครับ จนถึงสกลนะตัวกอไก่ลอลิงก็จะสาดมา นี่นะเห็นชัดนะครับ นี่กอไก่ลอลิงนี่สาดมาเลยครับนี่ครับ อันนี้ตั้งนะครับ แล้ว ของเก๊ เพื่อนๆดูพวกนี้เสร็จแล้วของเก๊นะครับจะมีขี้แมลงสาบ บริเวณนี้นะผมจำตำหนิไม่ได้จะมีอยู่เนื้อเกิน อยู่ข้างๆอันหนึ่ง คนโบราณเรียกก้นแมลงสาบขี้แมลงสาบไม่ใช่ก้นแมลงสาบขี้แมลงสาบ หรือเรียกว่าเนื้อเกินกันนะครับมันจะมีของเก๊นะครับมันจะมีไม่ช่องใดช่องหนึ่ง แล้วก็คำว่าพอจุดสอของเก๊ก็จะมี เนื้อวิ่งมาตรงนี้ฮะเส้นหนึ่ง ประมาณนี้แหละฮะ ของเก๊นะครับขี้แมงสาบตัววิ่งแล้วของเก๊นะครับ อยู่บริเวณที่ระลึก ที่ระลึก นะครับ ที่ระลึก มันจะมีจุด เยอะนะครับ เหมือนโดนตอกมานะครับเหมือนโดนตอกมาหรือโดนกัดนะคล้ายๆโดนฟันนั่นแหละครับถ้ามีจุดบุ๋มๆเยอะนั่นพิจารณาให้ถ่องแท้เลยแล้วก็มาดูตรงขี้แมงสาบแล้วก็มาดูที่จุดพอสอนะครับ นั่นแหละฮะของเกแล้วหูข้างหน้าเขาจะซ้อนนะครับ ของเก เหรียญนี้ทองแดงนะครับพบเจอจะมีถ้าสมบูรณ์จะมีห่วงสองห่วง ครับเพื่อนๆนะเห็นนะครับ เส้นเดี๋ยวนะฮะเนี่ยแล้วมีเส้นที่โค้งๆดูนะครับแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ ผมเรียกเป็นตัวทีหรือค้อนนะเล็กๆนี่ฮะมีเนื้อเกินเป็นตุ่มขึ้นมานะฮะนี่ เป็นตัวทีเลย เฉียงๆเหมือนค้อนนะฮะเหมือนค้อนเล็กๆเนี่ย มีทุกเหรียญครับ แล้วอย่าลืมเส้นขนแมวตรงนี้มันจะโค้งๆหน่อยนะครับเห็นไหมฮะ วิ่งผ่านไอ้ตัวค้อนนี่มาเห็นค้อนตัวทีนะครับ จะโค้งขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ แล้วสำคัญ พอปั๊มไม่เรื่อยมันก็เป็นจุดๆเนาะเดี๋ยวดูเหรียญนี้จะเห็นชัดว่ามีจุด นี่คือดูง่ายๆสังเกตของเก๊ที่ฝีมือดีๆนะฮะ เนี่ยอันนี้เห็นจุดไหมครับนี่หนึ่งจุด นี่หน้าค้อน2จุดนี่ฮะ แล้วก็แถวนี้จะมีอีกจุดหนึ่ง พอปั๊มเรื่อยมันจะมีจุดก็มีแค่นี้ไม่เยอะ ของเก๊ก็จะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับที่เห็นมานะครับ อันนี้ก็มีค้อนนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเส้นนี้วิ่งโค้งเห็นไหม วิ่งผ่านค้อนมาก็จะโค้ง จำไว้นะฮะ ง่ายๆครับด้านหลัง เพื่อนๆหยิบขึ้นมา เหนือคำว่าที่ระลึก จะขวางใต้เส้นที่ระลึกวิ่งมาก็จะตรง นครเนี่ยฮะขวางมาทางนี้แล้วก็ขวางมาทางสกลเนี่ยฮะ สำคัญนะครับขึ้นกล้องมาเลยดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆสังเกตเลยด้านหลัง เนี่ยฮะขี้แมงสาบจุดพอขีด แต่มีหลายเหรียญที่เขาเอาไปตอกออกนะฮะตอกออกไม่เห็นรอยตอกครับ แล้วดูนะฮะด้านหน้าก็จะซ้อนนะฮะนี่นะฮะ ง่ายๆครับกับ เหรียญป.มาลากุล เพื่อนๆดูตามผมที่ผมแนะนำไปตะกี้นี่จบเลยนะฮะ เป็นเลย นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วยังมีข้อสงสัยนะครับ inbox มาถามได้เลยนะครับ นะฮะไม่ต้องเกรงใจ inbox มาเลยท่านอยากรู้อะไรไม่เข้าใจตรงไหน ผมก็จะแนะนำตามที่ความสามารถผมมี นะฮะดูนะเหรียญแอน ครับ EP นี้ก็นี่ฮะง่ายๆ สำหรับเหรียญป.มาลากุล 2492 เหรียญนี้เขาว่า หลวงปู่มั่นอธิษฐานจิตนะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณะ EP นี้ก็จบบริบูรณ์แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อน มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับผม